มาแล้วครับผม Portable ไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมจาก AJ รุ่น PM 002 ตัวนี้นะครับผมสีดำเงางามมาก เชื่อมต่อบลูทูธได้โทรศัพท์สามารถฟังเพลงได้นี้ แล้วก็ร้องเพลงได้ในนี้เลยนะครับผมและ นี่มาดูฟังก์ชันกันเนี่ย สามารถปรับเบสปรับ treble ปรับ Echo ปรับไมค์ ปรับเสียงเพลงได้มีโหมดต่างๆ ให้ท่านเลือกเล่นเต็มไปหมดนะครับผมนี่ช่องด้านล่างจะเป็นต่อกับ AUX ต่อกับ SD card นะครับผมแล้วก็เป็นช่องชาร์จเนาะนี่สายปาร์ตี้ สายกิจกรรม สายแบบ ที่แบบไม่ต้องพกลำโพงให้เมื่อยตุ้ม แล้วก็ไม่ต้องพกไมค์แยกกันเลยนะครับผมนี่พร้อมกันในตัวเดียวเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบสีดำเงางามแบบนี้เรามีรุ่นใหม่น้องใหม่นี่ PM 001 ตัวนี้นะครับผมนี่สี rose gold นะครับผมน้องใหม่รุ่นใหม่ เห็นไหมฮะ สวยไหม